สวัสดีค่ะ ขายโทรศัพท์ ดอทคอม ค่ะ วันนี้เรามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการขายโทรศัพท์มือสองยังไงไม่ให้โดนโกงมาฝากกันค่ะ เพราะในปัจจุบันนี้นะคะ มีแหล่งรับซื้อโทรศัพท์มือสองอยู่มากมายเลยค่ะ และเราจะมีวิธีการเลือกร้านรับซื้อโทรศัพท์มือสองยังไง ให้ปลอดภัยที่สุดมาฝากกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามี checklist ของสิ่งที่ควรทำกับไม่ควรทำมาฝากทุกคนเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ ตรวจสอบราคาขายของรุ่นนั้นๆจากราคาในตลาดมือสอง เพื่อให้คุณลูกค้าได้รู้เรทราคาของโทรศัพท์รุ่นนั้นๆในตลาดมือสองค่ะ อีกทั้งยังช่วยป้องกันไม่ให้คุณลูกค้าโดนกดราคา และก็สามารถเลือกร้านที่ให้ราคาสูงกว่าร้านอื่นอีกด้วยค่ะข้อสองค่ะ เช็คประวัติร้านค้าที่คุณลูกค้าเลือกจากรีวิวลูกค้าของท่านอื่นๆเลย การตรวจสอบรีวิวจากลูกค้าท่านอื่นๆเนี่ยจะช่วยให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ว่าร้านนี้มีการรับซื้อโทรศัพท์มือสองที่ได้มาตรฐานไม่กดราคา เรียกได้ว่าถ้าร้านรับซื้อโทรศัพท์ร้านไหนที่มีรีวิวดีก็จะช่วยให้คุณลูกค้าสบายใจได้ในการขายโทรศัพท์มือสองกับทางร้านนั้นๆเลยค่ะและข้อสามค่ะ นัดรับกับทางร้านเพื่อความปลอดภัย ใช่แล้วค่ะ การนัดรับกับทางร้านนั้นจะช่วยให้ทางร้านได้เช็คสินค้า และคุณลูกค้าก็ได้รับเงินทันที ซึ่งเป็นข้อดีกับทั้งสองฝ่าย โดยทางร้านจะได้มั่นใจว่าโทรศัพท์มือสองนั้นตรงตามที่ลูกค้าได้แจ้งไว้ และคุณลูกค้าจะได้รับเงินทันที หมดห่วงเรื่องโดนโกง หรือโดนกดราคาแน่นอนค่ะและข้อสี่ค่ะ เตรียมอุปกรณ์เสริมไปให้ครบเพื่อราคาที่ดีกว่า การเก็บอุปกรณ์เสริมของโทรศัพท์รุ่นนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ อะแดปเตอร์ หรือว่ากล่องโทรศัพท์ อาจจะช่วยทำให้คุณสามารถขายเครื่องรุ่นนั้นๆ ได้ราคาสูงกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ โกหกเรื่องสเปคหรือปัญหาในการใช้งาน ไม่ช่วยให้ราคาโทรศัพท์สูงขึ้น เพราะทางร้านสามารถตรวจสอบได้ แถมทำให้คุณลูกค้าเสียเวลาในการต่อรอง หรือพูดคุยเรื่องราคากับทางร้านอีกด้วยค่ะ ข้อสอง ตั้งราคาขายที่สูงเกินกว่าราคาตลาดค่ะ การที่ลูกค้าอยากได้ราคาสูงเป็นเรื่องที่ไม่ผิดเลย แต่การที่ตั้งราคาสูงเกินจริง อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยขายโทรศัพท์ได้ช้า ยังเพิ่มความไม่น่าไว้ใจให้กับทางร้านที่รับซื้อโทรศัพท์ทุกรุ่นอีกด้วยค่ะ ข้อสามค่ะ ลงรูปขายที่ไม่ใช่สินค้าจริง การปรับแต่งรูปถ่ายของโทรศัพท์มือถือให้ดูสวยงามไร้รอยการใช้งานไร้รอยแตก อาจจะทำให้เกิดปัญหาในช่วงที่รับสินค้ามาเช่นไม่ได้ตามราคาที่ประเมินไว้ หรือทางร้านอาจจะไม่รับซื้อเลยก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ หากทางลูกค้าต้องการร้านที่ไว้ใจได้ ราคาเป็นธรรม ทางเราขอเสนอเลย ขายโทรศัพท์ ดอทคอม ค่ะ เพราะเราเป็นเจ้าแรกที่ให้บริการรับซื้อมือสองผ่านทางระบบออนไลน์ และมีบริการรับซื้อถึงที่ภายในหนึ่งชั่วโมง กรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ค่ะ ปลอดภัยให้ราคาสูง สามารถขายได้ที่เว็บไซต์ขายโทรศัพท์ ดอทคอม หรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ